สวัสดีค่ะพบกับสต็อก
สตอง
ชา
เน่า
วันนี้เราจะมาปลูกอะไรคะ
แก้วมังกร
นี่นะคะนี่ ลูกใหญ่ๆเลย
เพราะว่าถ้าเราปลูกแก้วมังกรแล้วเรากินแล้วถ้าเราถ้าเรากินเยอะอ่ะมันอาจจะได้ถ่ายได้ดี
ถูกต้องค่ะเพราะแก้วมังกรอ่ะทำให้เราขับถ่ายด้วยนะคะ เหมาะสำหรับแบบคนท้องผูกท้องเสียเนาะ แล้วหนูก็เลยจะมาปลูกเม็ดแก้วมังกรจากแก้วมังกรเลยค่ะนี่ เอาเม็ดดำๆมาค่ะใส่ดินเลย แต่ว่าเราเอาตะเกียบมาหนึ่งอันนะคะ แล้วก็จิ้มเป็นรู จิ้มไปเลย เพื่อที่จะทำรูให้เมล็ดแก้วมังกรนะคะ ใส่เข้าไปได้ดี ที่จริงก็มันมีหลากหลายวิธีในการปลูกแก้วมังกรนะคะ แล้วก็ใช้ที่คีบนะคะนี่
อันนี้คือเราทำประดิษฐ์เองได้เลยนะคะว่านี้เป็นแท่งเดียวแล้วก็มีดมาสับตรงกลางก็
ใช่ค่ะ
ก็นี่แล้วก็เอาไม้มาเสียบตรงกลางก็ใช้หนังยางมา
แล้วเราก็หนีบเมล็ดนะคะนี่ นี่ค่ะ มีเมล็ดอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ แต่ว่าขั้นตอนนี้เราต้องมีอะไรมาดันมันลงไปนิดนึงนะคะ มันไม่ค่อยลงเราต้องใจเย็นๆ
ได้แล้วหนึ่งได้แล้วหนึ่งหนึ่งหลุม
ใช่ค่ะเราต้องทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ
นี่ หลุมที่สอง เราต้องหาอะไรมาเช็ดตะเกียบใช่ไหมอ่ะ
ไม่จำเป็น
ไม่ไม่เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะแบบคีบไม่ค่อยได้ไง แล้วก็ไม่รู้ว่าเราคีบได้ไหม
ใช่แล้ว แล้วเราก็ทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนครบเลย แล้วเราก็รอไปประมาณหลายๆวันนะคะ แล้วก็ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็มัด แล้วก็หาแบบฝานะคะ มาปิดให้สนิทเลย ใส่ไปเลย ไม่ยากนะคะ การปลูกแก้วมังกร นี่นะคะ เมล็ดดำนี่ เมล็ดแบบนี้เลยที่มันอยู่ในแก้วมังกรเลยนะคะ แล้วก็ใส่ดิน
แต่มันไม่ค่อยลงอ่ะ
ใช่ไง เพราะว่ามันเหมือนโดนน้ำแล้วมันมีเยื่อค่ะ มันต้องแบบ ทำให้มันลง
แต่ปลูกแก้ว
มันจะติดแล้วมันนี่
มังกรก็ไม่ได้ง่ายเท่าไหร่
แถวแรก
จะมันจะหนีบยากเพราะมันลื่น เม็ดดำๆก็แหย่เข้าไป
แล้วเราก็จะปิดฝารดน้ำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มารอดูเจ็ดวันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้สต็อกเกอร์ตังก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ
ให้กดไลค์กดแชร์